แซ่บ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  พอแล้ว พอแล้ว เอาเลย เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ผมสิพามาเฮ็ดเมนูแกงขี้เหล็กใส่หนังนะครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเตรียมหนัง เตรียมน้ำกะทิ เตรียมน้ำยานางไว้นะครับพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ ใบหูดหอม พวกใบผักอีตู่นะครับ มารับชมขั้นตอนการเฮ็ดนำกันพี่น้อง นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำกะทินะพี่น้อง ใส่น้ำกะทิลงไปแล้วก็เคี่ยวให้น้ำกะทิมันบกนะพี่น้อง กะว่าน้ำกะทิบกแล้วก็ตามด้วยน้ำยานางครับ นี่ครับ น้ำยานางที่คั้นสดๆนะพี่น้อง ผมเก็บใบมันมา ผมก็เอามาคั้นเอาน้ำมันนะพี่น้อง กรองเอากากมันออก กะว่าใส่พวกน้ำยานาง พวกกะทิลงไปแล้วก็ใส่เป็นพริกสดนะครับพี่น้อง พริกสดกับหอมตำนะพี่น้อง บักพริกผมบ่ได้ใส่หลายนะครับ เพราะว่าพ่อผมกินเผ็ดบ่ได้ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นลูกโดดนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็เอาขี้เหล็กที่เราต้มไว้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนี่พี่น้อง ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป กะว่าใส่ลงไปแล้วก็คนนะพี่น้อง บาดนี้ คนแล้วก็เอาหนังใส่พี่น้อง หนังซื้อมาจากตลาดนะครับพี่น้อง หนังต้มครับ ใส่หนังลงไปแล้วก็ตามด้วยตะไคร้พี่น้อง ที่ซอยเป็นตอนไว้กับใบหูดหอมนะพี่น้อง อันนี้สำคัญนะครับ แก้คาวนะครับ เฮ็ดให้หอมนำพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วก็คน บาดนี้คนแล้วน้ำมันหน่อยพี่น้อง ผมเลยเอาน้ำเติมไปอีกหน่อยนึงนะพี่น้อง เพื่อมันบกนำนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง บาดนี้ คนเริ่มมีสีสันเป็นตากินนะพี่น้อง อ้าว ถึงขั้นตอนปรุงรสพี่น้อง อันนี้เป็นปลาแดกต้มของยายน้อยนะพี่น้อง ปลาแดกตอนเนี่ย แต่ว่าเราเอามาต้มมาปรุงเอาใหม่นะพี่น้องนะครับ แกงขี้เหล็กใส่หนังนี่บ่ต้องปรุงหยังหลายนะพี่น้อง เน้นน้ำปลาแดกนะครับ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปแล้วก็ผงชูรสจัก 2 ช้อนพี่น้อง นี่ครับ ผงนัว ใส่ลงไปแล้วก็คนบาดนี้พี่น้อง คนให้มันเข้ากันนะครับ คน คนลงไปครับพี่น้อง กะว่าคนเข้ากันนี่ค้างไปโดนเติบนะพี่น้อง บัดนี้ก็เอาหัวต้นหอมสดลงนะพี่น้อง กับบักพริกลูกโดดนะครับ เป็นพริกสด พริกลูกโดด เพราะว่าตอนตำผมบ่ได้ใส่หลายนะพี่น้อง เพราะว่าพ่อผมกินเผ็ดบ่ได้ ก็เลยต้องใส่เป็นลูกโดดเอานะครับ นี่ครับ คนบัดนี้ครับ คนให้มันเข้ากัน ให้บักพริกมันไปลงอยู่ทางล่างนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็ปิดฝาไว้พี่น้อง บาดนี้ เพื่อให้มันสุก ผมซิมนะพี่น้อง ว่าหั้นบ่นัวปานใดนะครับ ผมก็เลยเอาเกลือเติมพี่น้อง ช้อนโต๊ะหนึ่ง เติมเกลือลงไปแล้วก็คนบาดนี้พี่น้อง เอา ถึงขั้นตอนใส่ผักนี่พี่น้อง ผักอีตู่นี่ขาดบ่ได้ครับ หอมถืกกันขนาดกับแกงขี้เหล็ก แล้วก็ใบต้นหอมนะพี่น้อง ใบต้นหอมสด เพราะว่าหัวมันนั่นผมเอาลงก่อนแล้ว ผมย้านมันบ่สุกนะครับ บาดนี้ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบต้นหอมแล้วก็คนพี่น้อง บาดนี้คน อย่าใส่โดนนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิเปื่อยโพด กะว่าใส่แล้วก็คนสองสามบาดให้มันลงไปอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง เอา ถึงขั้นตอนการชิมบาดนี้พี่น้อง ลองเบิ่ง สีเป็นตากินอยู่เด้อพี่น้อง มา มา มาชิมนำกัน มันสิแซ่บบ่ เป่าก่อน เป่าก่อน มันสิลวกปากพี่น้อง มันฮ้อน ฮึบเข้าไป โอ้ แซ่บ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  มาพี่น้อง